วงจร สตาร์-เดลต้า นะครับในการต่อที่ขั้วมอเตอร์นะครับ สังเกตจะไม่มีเหล็ก พาดถึงกันนะครับ
อยู่กับช่างโก้นะครับ คลิปนี้พามาดู การต่อขั้วมอเตอร์นะครับ ที่เป็นวงจร สตาร์-เดลต้า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
วงจร สตาร์-เดลต้า นะครับในการต่อที่ขั้วมอเตอร์นะครับ สังเกตจะไม่มีเหล็ก พาดถึงกันนะครับ อันนี้เป็น มอเตอร์ที่ใช้ต่อกับวงจร สตาร์-เดลต้า นะครับ แต่ถ้าเป็นวงจร สตาร์นะครับ สังเกตจะมีเหล็กนะครับด้านบนนะครับ ถึงกันทั้ง3ขั้วนะครับ ถ้าเป็นเดลต้าก็จะเป็นเหล็กพาดมาตรงๆนะครับ3อันนะครับ มาดูในส่วนของไดอะแกรมไฟฟ้านะครับ เป็นวงจร สตาร์-เดลต้า นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างมาเป็นวงจร คอมเพรสเซอร์นะครับ สังเกตนะครับ มอเตอร์ M3 นะครับ จะมีสาย เส้นปะนะครับ ทางด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ สายทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นสายทั้ง3เส้นนะครับ ที่ต่อคู่มอเตอร์นะครับ จะไปเข้าที่ overload นะครับ 3F4 นะครับ 3 เส้น และทางด้านขวานะครับ อีก3เส้นก็จะไปเข้าที่ใต้ magnetic นะครับ 3K 3M นะครับ อันนี้ยกตัวอย่าง วงจร สตาร์-เดลต้า นะครับ กับการต่อขั้วมอเตอร์มาให้ดูนะครับ